เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟวันที่2เลยครับ เมื่อวานผมก็ได้มาเล่นแล้วนะ แต่ว่าเมื่อวานนี่คือผมมาเล่นแป๊บเดียวเนี่ย ตอนนี้ก็พอมีของเหลืออยู่ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อวันที่2ครับวันนี้ แล้วเราก็จะไปฟาร์มกัน ตอนนี้มันก็มีปืนหนัก drop เลยครับในเซิร์ฟ แต่ว่า ผมยังมีแค่ลูกซองเลย ของเหลือจากเมื่อวานเนี่ยไป เดี๋ยวไปหาล่าหายิงกัน ตอนนี้ก็ต้องไปฟาร์มไอ้ห้องเขียวนะ เราจะได้พวกการ์ดฟ้ามา นี่ เดี๋ยวจะลองไปดูแถวไบโอครับ เผื่อว่าจะเดือดนะ เราจะได้นัวแล้วจะได้ใช้ปืนดีๆกัน ตอนนี้มันก็มีพวกน้องๆอยู่ในเซิร์ฟนี้อยู่นะ แต่ว่าผมไม่รู้รหัสบ้านนะครับ ไม่ได้ถามเมื่อวานเนี่ย เราก็ต้องมาใช้ลูกซองเลย นี่ ตอนนี้เจอบ้านคนแล้ว และมันอยู่ในบ้านครับ ตัวนี้คือมันมีสกาเลย เมื่อกี้มันยิงผมอยู่อะ ไป เดี๋ยวมาลองรูดดู ตอนนี้ผมก็ลูกซองเว้ย แล้วใครมาเนี่ย โอ้โห นี่ไง แล้วมายิงม้าผมตายเลย เดี๋ยวมาชุบม้าแป๊บหนึ่ง มาลูกรักเราเฮ้ย โว้ย และนี่ไงร่วงไป แต่ว่า ต้องรีบชุบมาแล้วอ๋อ ไปไอตัวสกาเมื่อกี้นี่คือเล่นผมเลย นี่มันออกมาแล้ว และดูดิ ยังกันอยู่นะ นี่ไง และรอบนี้มันใช้ลูกซองว่ะ มันไม่เล่นปืนสกาเลย แล้วก็ฆ่าไป ได้ปืนลูกซองมาครับ เก็บมา ไป เฮ้ย และมีเสียงปืนครับ มีคนยิงแถวนี้เห็นแล้ว นี่ไงโอ้ย แล้วเข้าหัวครับเม็ดเดียวร่วงอ่ะ แล้วก็สวย แล้วก็ได้ไอ้นี่มากระสุนลูกซอง ตอนนี้ต้องการอยู่พอดีเนี่ย เรามีแค่ปืน เฮ้ย มาแล้ว และนี่ไงโอ้ย นี่ไง ร่วงไป โอเค แต่ว่าตอนนี้มันใช้แค่ลูกซองว่ะ มันไม่เอาปืนสกาออกมาเลย แล้วก็ดักต่อครับ นี่ เฮ้ย มาแล้ว และเรียบร้อยครับร่วงไปโอ้โห และถามจริงตอนนี้มันยังไม่ใช้ปืนสกา มันยังใช้แค่ลูกซองนะ แต่ว่าผมได้ปืนมาหลายกระบอกมากแล้ว เฮ้ย แล้วอ้อมอย่างนี้ผมว่าสกาชัวร์ไหม เดี๋ยวสักน้อยแล้วก็ฟับ และเรียบร้อยครับโอ้โห และเป็นปืนกลเบานะอ๋อ นึกว่าจะได้ปืนสกามาแล้ว เดี๋ยวมาลองปีนดูแล้วกันครับตอนนี้ผมมีบันไดอยู่เนี่ย มาลองปีนเล่นดูถ้าผมอยู่ตรงนี้มันออกมาแล้วก็ยิงได้นะ นี่เอากลเบาไหม โอ้ย โอ้โห แล้วมันมาแล้วว่ะไม่ทัน อย่างนี้เราจะไปยากแล้วถ้าผมปีนขึ้นไปมันก็ยิงผมได้อะ ว่าเดี๋ยวเราก็ค่อยมาแล้วกันครับผมว่า เราปล่อยมาดีกว่านะตอนนี้อยู่แต่ในบ้านเลยไม่ออกมา เมื่อกี้มีเสียงปืนอยู่ในเมืองครับเดี๋ยวไปดูสักหน่อยนะ มีเสียงปืนลูกซอง และร่วงไป ไปดูว่ามีของไหม เฮ้ย และชุบมาครับชุบไวด้วยอ่ะ นี่ไง ชุบไวอย่างนี้ผมว่าของดี นี่เก็บมามีสโคปด้วย แล้วได้การ์ดฟ้ามา เก็บไม้หมดเลยครับ เฮ้ย โอ้โหดูดิ ไอ้นี่มันมาเล่นว่ะแต่ว่า ยังใช้ก็กลเบาแต่ว่าเราได้มา มันไม่ยอมใช้จริงอ่ะปืนสกาเนี่ยมาเล่นแต่อยู่บนบ้านเลย ไม่งั้นเราน่าจะได้มาละ แต่ก็ไปครับผมว่าเราไปหาเล่นคนอื่นต่อดีกว่า ตอนนี้ในเซิร์ฟก็มีคนอื่นอยู่นะ ไปหายิงต่อละกัน เดี๋ยวมาเก็บของแป๊บนึงครับตอนนี้ได้ของมาเยอะมากอ่ะ ปืนกลเบาก็หลายกระบอกเลย มาเก็บแป๊บ เราใช้แค่กระบอกเดียวพอ เฮ้ยแล้วลงว่ะ อย่างนี้รอยิงเลย เดี๋ยวไปดูครับว่ามีของเปล่า เจอคนฟาร์มนะ มาฟาร์มคนเดียวอย่างนี้ โอ้โห และคือใช้ Uzi เลย ของดีมากครับแล้วก็เป็น ชุดเหล็กนะ ขาดแค่กางเกงมา เราได้ชุดเหล็กมาแล้ว แล้วก็มีปืน Uzi ครับ วันนี้ผมว่าน่าจะนัวและเราเนี่ยเราได้ของดีมา วันที่2เป็นชุดเหล็กผมว่าของดีแล้ว เราไม่จำเป็นต้องใส่ชุดไฮก็ได้เนี่ยนี่แค่นี้ก็พอละ มาหาล่ากัน นี่เก็บไปเดี๋ยวต้องมาทำกล่องเพิ่มนะ เมื่อกี้จากที่ผมเข้ามาก็มีแค่ปืนลูกซองเนี่ย มี 2-3 กระบอกนะ อันนี้ก็มีปืนเยอะมากครับ อันนี้ปืนเหลือใช้เลย เราเนี่ยจะใช้ไม่หมดแล้ววันนี้เนี่ยเพราะว่าแต่ละรอบก็ใช้แค่กระบอกเดียวเนี่ย เดี๋ยวจะมาใช้ปืน Uzi กัน มีคนยิงครับ แล้วอยู่ใกล้ๆเราเลย มาดูสักหน่อย นี่เจอแล้ว และเรียบร้อยร่วงป้ายแล้วก็ซ้ำเลย แล้วได้ปืนกลเบามาครับโอ้โห2กระบอกเลย เก็บมาครับและมีเซ็ตกระดูกด้วยนะ ของดีครับ แต่นี้ผมก็มีบ้านแคมป์อยู่ใกล้ๆอยู่นะที่ผมทำเมื่อวานเนี่ย เราก็จะไปเก็บของกัน เมื่อกี้เราได้ปืนกลเบามาเนี่ย มาตอนนี้มาต่อที่เรือครับ แล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีคนมานะยังไม่มีชื่อเนี่ย มา เดี๋ยวจะไปเก็บกล่องปืนกันหรือว่าจะได้ของดีมาหรือเปล่า เฮ้ย ตอนนี้มี2ชื่อครับและมีคนมานะ เราต้องรีบละ เดี๋ยวไปเก็บกล่องปืนก่อนครับเผื่อว่าได้ปืนดีๆมา แล้วเราก็ค่อยไปดักมันนะ แล้วปั้งโอ้โห และกล่องปืนได้ปืนกลเบามา ให้ของดีหน่อยก็ไม่ได้นะ ไป เดี๋ยวไปดักกันครับไปดูว่ามาทางไหนเนี่ยตอนนี้มี2ชื่อเลย แสดงว่าน่าจะเป็นตี้เดียวกัน มันก็มาพร้อมกันนะตอนแรกไม่มีชื่อเลยเนี่ย นี่ ไป แต่ยังไม่เห็นครับไม่รู้ว่าอยู่ไหนเนี่ย เราต้องดูให้ทั่วครับบนฟ้าแล้วในน้ำเนี่ยเผื่อว่ามันจะบินมา ตอนนี้มาละ ข้างหน้าเราครับและก็เรียบร้อยร่วงไป นี่ไง โอ้โหและตัวเปล่าโอ้ย อีกคนครับ แล้วเล่นลูกซองนะ ยิงป้าย มา เก็บมาได้ปืนลูกซองมา ถือว่ายังดีโอ้ย แล้วได้เบอร์รี่มาตอนนี้ผมมีอาหารให้ม้าละ นี่ ไป เดี๋ยวไปดูกล่องนะตอนนี้น่าจะใกล้เปิดแล้วแหละ มาดูของกันครับ แล้วก็เต้นไปสักรอบหนึ่ง แล้วก็ปั้ง นี่ไงโอ้ยได้ซีโฟมา แล้วมีอะไรบ้างผงขาวแล้วก็เป็นปืน AK ครับอ๋อของดีมากนะได้ทั้ง C4 ผงขาวเลย แล้วก็มีปืนหนักนะปืน AK ไปเดี๋ยวก็จะมาทำกระสุนปืน AK แล้วเราก็มาใช้ปืน AK เลย ก็จะได้หาล่าแบบดีๆหน่อย มีปืนหนักใช้นะไม่ต้องใช้กลเบาละ ไว้ครับ และนี่ก็คือบ้านเรา เดี๋ยวจะมาเก็บปืนก่อนนะ เดี๋ยวก็ต้องไปทำเตาเพิ่มด้วยเนี่ยเพราะว่า ผมจะทำกระสุนปืน AK นะ ตอนนี้ยังไม่มีพวกกำมะถันเลย เดี๋ยวไปฟาร์มสักรอบหนึ่งไปหาน้ำมันนะ แล้วเราก็มาทำเตากัน ได้ดูของที่ได้มาเมื่อกี้ดิใช้ได้เลย แต่ว่าพอได้ของอยู่ มาละ เดี๋ยวไป airdrop ต่อครับแต่นี่ผมก็เตรียมพร้อมแล้วผมก็ใช้ปืน AK นะ ไปกัน นี่ ยังไม่กดเลยตอนนี้ก็มีพวกน้องๆด้วยครับเพราะว่า จากตอนแรก off ไงตอนนี้ก็ on แล้วก็เลยมาเก็บแอร์ด้วยเลยเนี่ยเดี๋ยวมาดูว่าจะนัวหรือเปล่า ในเซิร์ฟไม่รู้ว่าจะมีคนเปล่านะวันนี้ก็เจอไม่กี่คนเองอะแต่ว่าเราใช้ปืน AK แล้ว พร้อมยิงครับตอนนี้ มา โอ้ยและเจอคนขี่ม้า และเรียบร้อยครับร่วงไปมาดูของ แล้วโอ้โหดูดิเราได้กลเบาเลยก็เป็นปืนยูซี่เลย ได้มา2กระบอกแล้วก็เป็นเซตกระดูกนะโอ้ย ตกใจนึกว่าปืน M7 มาแต่ก็เป็นน้องในทีมเนี่ย มาหาต่อครับไม่รู้ว่าจะมีคนมาเปล่า เฮ้ย แล้วเจอคนร่อนครับมา จัดสักหน่อยสิ นี่ไง แล้วก็ร่วงไป ไม่รู้ว่าจะมีของหรือเปล่า เมื่อกี้ยิงโดน2นัดก็ร่วงแล้วเนี่ย ผมว่าน่าจะตัวเปล่านะ อาจจะมีปืนสักกระบอกหนึ่งอะไรงี้ จะมาหลอยคน แล้วฟับ นี่ไง ไม่มีสักกระบอกเลย โอ้ย ตัวร่อนมาอีกแล้ว แล้วโดนไป2นัด แต่ว่าไม่ร่วงนะ อย่างนี้มีของชัวร์ ไป เดี๋ยวมารอยิงเลย อยู่บนเมืองครับ ตอนนี้ต้องรอลงมาอย่างเดียวอะ เพราะว่าผมไม่มีเครื่องร่อนนะ เราต้องรอเลย ตอนนี้แอร์ใกล้เปิดเลยครับ แล้วคนก็น่าจะไม่มีแล้วนะ มีก็มีตัวร่อนมาเนี่ยที่ใช้ปืนหนักเนี่ย แต่ว่าน้องมันยิงไปแล้ว มาดูของ แล้วก็ปั้ง นี่ไง และนี่ก็เป็นของ AirDrop ครับ มีไดนาไมต์ แล้วก็เป็นป้อมไฟฟ้า แต่ว่าของดีอยู่นะ ป้อมไฟฟ้าเนี่ย แล้วก็ไปต่อเติมที่บ้านเรา ไป เดี๋ยวมากลับบ้านกัน เมื่อกี้ผมยิงมาก็ได้ปืนยูซี่มาเนี่ย แล้วก็เป็นไอ้นี่นะ เป็นปืนกลเบา ตอนนี้ต้องทำกล่องเพิ่มเลย เราได้ของมาอย่างเยอะเลย นี่ จากตอนแรกที่ผมมาเมื่อกี้มีแค่ปืนลูกซองนะ มีแค่ 2-3 กระบอกอ่ะ อันนี้ก็มีปืนใช้แล้ว ได้ปืน AK UC แล้วปืนไอ้นี่เนี่ย ปืนกลเบา หลายกระบอกอยู่นะ แล้วก็มีของในแคมป์อีกนะที่ถ้ำบนเนี่ย บอกเลยว่าเติบโต แต่วันนี้ผมมาแค่นี้ดีกว่าครับ เพราะว่าวันนี้ผมไปหาคนก็เริ่มจะไม่ค่อยเจอแล้ว คนอาจจะหลับหมดแล้วก็ได้ครับ นี่ ขนาด AirDrop เมื่อกี้มาแค่ 2-3 คนนะ ไว้เราก็ค่อยมาหาเล่นแล้วกันนะ อันนี้เดี๋ยวไปเก็บของแล้วไปใช้ระเบิดกัน เพราะว่ามีระเบิดถังเหลือเนี่ย มี 18 ลูกเลย แต่ไม่รู้ว่าจะมีคนให้เรทหรือเปล่านะวันนี้ด้วยเนี่ย ไป นี่เอาระเบิดมา เดี๋ยวไปหาใช้ระเบิดกัน แต่ก็วันนี้แค่นี้ครับ เวลาก็ค่อยเจอกันใหม่นะ วันนี้ก็ผมไปก่อนแล้วกันครับ บ๊ายบายครับทุกคน ไปก่อนละ